เจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชน วันนี้จะได้นำเอานิทานธรรมบท มาเล่าให้ฟังสองเรื่อง พอเป็นอุทาหรณ์สอนใจ เป็นลำดับไป ได้ยินว่า คนโกงผู้หนึ่ง ฝังตุ่มไว้ภายในห้อง ในเวลามนุษย์ทั้งหลายมา ย่อมเข้าไปซ่อน มนุษย์ทั้งหลายถามว่า พระเถระไปไหน เมื่อพวกศิษย์บอกว่า ท่านอยู่ภายในห้อง แม้เขาไปค้นหาอยู่ก็ไม่เห็น จึงออกไป ในขณะนั้น คนโกหกนั้นออกจากตุ่ม นั่งอยู่บนตั่ง มนุษย์เหล่านั้นกล่าวว่า พระเถระไม่มี เมื่อพวกศิษย์บอกว่า พระเถระอยู่ภายในห้องนั่นแหละ จึงกลับเข้าไป เห็นเขาแล้วถามว่า ทีแรก ท่านผู้เจริญ ทีแรกพวกผมไม่เห็น จึงออกไป ท่านไปไหน เขาย่อมแสดงความที่ตนเป็นดุจพระขีณาสพด้วยคำว่า ธรรมดาสมณะทั้งหลายย่อมไปสู่ที่ตนตนปรารถนา เรื่องอรหันตุมจบ